ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบอีกครั้งแล้วครับ กับการศึกษาเรียนรู้พิมพ์ตำหนิเนื้อพระตามตำรานะครับ สวัสดีครับ ครับ วันนี้เราจะมา สาธิต พอดีมี FC ทางบ้านบอกว่า เข้ามา inbox ใส่หาผมว่าพี่รบกวนพอดีหนูเช่า หลวงพ่อเงินเนื้อทองหลวงพ่อเงินเนื้อเงินมา พี่หนูอยากจะรู้ว่าลักษณะการดูหลวงพ่อเงินแท้กับลักษณะของหลวงพ่อเงินแท้กับลักษณะของทำเทียมยังไงบ้างนะฮะพี่สามารถ แนะนำหนูได้ไหมพี่ก็เลยบอกว่าโอเคเดี๋ยวใน inbox นะก็เลยบอกเดี๋ยวจะจัดการให้คือลักษณะคือให้ดูลักษณะของทำเทียมเลียนแบบกับลักษณะหลวงพ่อเงินเนื้อเงินแท้ๆเนี่ยเป็นลักษณะยังไงเพราะสมัยก่อนเนี่ยสมัยหลวงพ่อเงินเนี่ยจะมีหลวงพ่อเงินการสร้างพ่อเงินจะมีหลายเนื้อทั้งเนื้อ แก่ทองคำแก่ทองเหลืองแก่ทองแดงหรือว่าแก่เงินหรือว่าเนื้อเงินนึกออกไหมหรือว่าแก่เงินหรือว่าเนื้อตะกั่วอย่างเงี้ยหรือว่าเนื้อดินก็มีนะผมเคยเห็นนะหลากหลายนะครับเดี๋ยวให้ดูต่อเลยนะครับอันนี้จะเป็นเนื้อเงินนะฮะเนื้อเงินเห็นไหมจากสีเหลืองๆนะเดี๋ยวจะทำให้เป็นเนื้อเงินนะฮะเป็นสีเงินนะฮะจากทองเหลืองนะฮะทองเหลืองตอนนี้นะเป็นสีเหลืองอยู่นะฮะเดี๋ยวจะทำให้เป็นสีเงินนะฮะ เพื่อนๆก็ค่อยดูไปนะฮะเดี๋ยวจะให้เสียงมานะครับเดี๋ยวให้เสียงมาเดี๋ยวจะมีเสียงมาด้วยนะครับอาจจะดูขลุกขลักเล็กๆน้อยๆนะฮะเดี๋ยวมีเสียงมาด้วยนะครับเดี๋ยวให้ดูนะฮะ พอดีน้องก็เลยให้รบกวนน้องให้ทำให้หน่อยน้องเป็นกัลยาณมิตรเหมือนเดิมฮะน้องที่เป็นกัลยาณมิตรช่วยทำให้นะฮะ ถือว่าเป็นกระบี่มือหนึ่งเหมือนกันนะฮะเป็นกระบี่มือหนึ่งนะฮะ เรื่องการดูพระเงินเหมือนกันนะฮะไม่ได้เป็นสองรองใครเลยสำหรับน้องคนนี้นะฮะเป็นกัลยาณมิตรของผมนะฮะ ก็เลยช่วย สาธิตให้หน่อยสิลักษณะการทำเนื้ออย่างไรบ้างฮะลักษณะเนื้อทองเหลืองเดี๋ยวจะให้เลือกทำเหลืองอมเขียวภายหลังนะฮะเหลืองอมเขียวที่เซียนชอบกันนะชอบบอกว่ามีเนื้อเดียวในเหลืองอมเขียวเดี๋ยวจะทำให้ดูนะฮะในอนาคตนะฮะ เดี๋ยวผมจะเสริมให้นะฮะยังไงบ้างเพื่อนๆดูคลิปนี้หลับตาดีๆฟังดีๆนะฮะเพื่อนๆจะเข้าใจเลย แยกออกทันทีระหว่างของเก้ของปลอมนะฮะเดี๋ยวฟังน้องเขาแล้วกัน
เปลี่ยนเป็นเนื้อเงินแล้วนะครับ นะ แต่ วิธีสังเกตนะครับว่า พระเนื้อเงินเก่ากับ พระเนื้อเงินทำผิวแตกต่างกันยังไงนะครับ เอาดูแค่เบื้องต้นนะครับ ดูลักษณะผิวพระองค์เหรียญจอบใหญ่นี่จะเป็น เนื้อเงินผสมธรรมชาตินะครับ ส่วน พิมพ์รูปหล่อพิมพ์นิยมนี่จะเป็น เนื้อเงิน ทำผิวนะครับดูลักษณะข้อแตกต่างกัน วิธีสังเกตเบื้องต้นนะครับ พระ แก่เงินของหลวงปู่เนี่ยจะไม่ใช่เงิน 100% จะมี โลหะอื่นผสมด้วยนะซึ่งเป็นโลหะตั้งต้นธาตุตั้งต้นเพื่อให้ขึ้นรูปได้ สิ่งที่จะต้องมีเลยนะครับนะฮะคือคราบคาร์บอน นะครับ คราบคาร์บอนที่เกิดจากเขม่าของมูลวัวหรือเบ้าดินนะครับเบ้าดินไทยนะครับที่โดนกับความร้อน เนี่ยนะครับแต่ว่าในองค์ที่เนื้อเงินทำผิวเนี่ย จะ ไม่มีคราบคาร์บอนนะครับแล้วสี ของ โลหะเงินเนี่ยจะออกทึบๆนะครับจะเป็นเนื้อดิบๆแต่เงินทำผิวเนี่ยจะแวววาวนะครับจะมีความใส นะครับ สังเกตดูแม้แต่ด้านหลังเนี่ยก็ยังมีคราบคาร์บอนนะครับ อันนี้ดูเบื้องต้นนะครับ อีกอย่างหนึ่ง นี่นะครับ องค์นี้สังเกตเลยถ้าเป็นเนื้อเงินถ้าว่ามีสนิมเขียว อันนี้ชัดเจนคือเราสามารถพิจารณาได้ว่าเป็นเงิน ดั้งเดิมนะครับเป็นเงินผสมดั้งเดิมเพราะว่าสนิมเขียวเนี่ย คนทำเนี่ยไม่สามารถ ทำได้เพราะต้องเอาไปแช่น้ำกรดถ้าแช่แล้ว ผิวที่เป็นเงินเนี่ยจะลอกออกหมดนะครับ ก็เท่านี้นะครับเอาไว้ เป็นข้อมูลเบื้องต้นหรือเอาไว้เป็นภูมิคุ้มกันนะครับลองเทียบกันดู
โอเค เป็นไงครับ ดูคลิปจบแล้วเข้าใจไหมครับ ผมเสริมให้อีกนิดนะฮะที่อย่างที่น้องบอกนะฮะ ถ้าหลับตาฟังจะได้ข้อมูลเลย คือถ้าอย่างที่บอกถ้าโลหะเนี่ย ถ้าเป็นถ้าของคำปลอมเนี่ย โลหะยังแวววาวอยู่นึกออกไหมยังพูดง่ายยังใสอยู่ ความบอบช้ำโลหะจะน้อยนึกออกไหมเพราะพระผ่านกาลเวลามันอายุเป็นร้อยปี ไม่ว่าจะเป็นเนื้อดินชินผงเนี่ยต้องมีความบอบช้ำมีความยุบย่นย่อทั้งหมดต้องมีนะฮะแต่ของที่ทำเก่าทำจากของใหม่ทำเป็นเก่าจะไม่มีสังเกตดูได้นะฮะจากองค์เมื่อกี้ที่น้องแนะนำเห็นไหมฮะแล้วดูองค์จริง ที่อยู่เนี่ยฮะที่อยู่ที่มือผมเนี่ยสังเกตดูไหมฮะความบอบช้ำจะมีเหมือนกันนะฮะและเสริมอีกนิดนึงเนื้อพระสมัยก่อนสมัยโบราณนะฮะเขายังสกัด เขายังเทคโนโลยีการสกัด เพียวๆยังไม่ดีเพราะฉะนั้นเนื้อเงินเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันจะมีโลหะผสมมาด้วยไม่ใช่เงินเพียวๆนะฮะเพราะฉะนั้นจะมีทองแดงหรือว่าตะกั่วผสมมาด้วยหรือว่านิกเกิลสังกะสีมาผสมมามีผสมแน่นอนฮะเพราะว่าตัวเงินจริงๆเนี่ยเขาลักษณะเหมือนเขาคล้ายลักษณะคล้ายๆทองคำเนื้อออกไหมลักษณะคล้ายกันเพราะฉะนั้นเขาจะขึ้นรูปเนี่ยจะยากถ้าเงินเพียวๆเนี่ยจะขึ้นรูปยากเนอะเพราะฉะนั้นมันจะไม่ใช่เงิน 100% เนื้อออกไหมไม่ใช่เงิน 100% นะฮะแม้แต่เงินปัจจุบันเนี่ยก็ยังแค่ 92.5 อยู่เลยไม่ใช่เงิน 100% นึกออกไหมเพราะฉะนั้นถ้าเงิน 100% เนี่ยขึ้นรูปยากเพราะฉะนั้นเขาจะมีทองแดงผสมแต่นี้ถามว่าเอาแล้วเงินมันเกิด สีดำได้อย่างไรตัวเงินเนี่ยฮะตัวที่เกิดลักษณะเป็นสนิมดำเนี่ยส่วนมากเลยเนี่ยตัวเงินแท้จริงๆเนี่ยเขาจะแวววาวนึกออกไหมแต่บางครั้งเนี่ยเขาไปทำปฏิกิริยากับอากาศ ตามหลักของโลหะวิทยานะ ก็คือเขาไปเจอออกซิเจน เจออากาศฮะเอาง่ายเจออากาศแล้วกันเจออากาศแต่อากาศนั้นน่ะ มันมีอากาศมันมี สารปนเปื้อน มันมีสารปนเปื้อนก็คือกำมะถันปนเปื้อนมากำมะถันมันเกิดได้ไงก็เกิดจากท่อไอเสียของรถไงยิ่งถ้าคนกรุงเทพสังเกตดูได้เลยจะมีพวกกำมะถันเยอะออกมาจากท่อไอเสียรถเนี่ยสังเกตดูเวลาคนกรุงเทพเนี่ยใส่เงินเนี่ยจะดำเร็วมากมากกว่าคนชาวเขาชาวเขาเขาไม่ต้องไปเจออะไรไงไม่ต้องไปเจอควันพิษมลพิษเป็นพิษอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเขาไม่เพราะฉะนั้นเนื้อเงินเนี่ยจะไม่ค่อยดำเร็วนึกออกไหมนั่นประเด็นที่หนึ่งนึกออกไหมประเด็นที่สอง อาจจะ จากเราใส่คนใส่เนี่ยถ้าเขาเรียกเหงื่อไม่ทำงานแล้วเหงื่อออกเนี่ยเหงื่อไม่เค็มมากเนี่ยคนนั้นน่ะถ้าเหงื่อไม่เค็มนะเป็นคนเหงื่อไม่เค็มเนี่ย เป็นคนเหงื่อเปรี้ยวไว้ง่าย เนื้อเงินเนี่ยก็จะใสไปด้วยจะขาวใสแต่ถ้าคนนั้นเป็นคนที่ เหงื่อเค็มโลหะจะสีดำทันทีเลยนึกออกไหมเพราะฉะนั้นการเกิดโลหะดำเนี่ยสนิมดำเนี่ยมันเกิดจาก ออกซิเจนในอากาศผสมกับออกซิเจนมีสารปนเปื้อนสารพิษเอาง่ายๆมีกำมะถันมาปนเปื้อนมันเลยทำปฏิกิริยากับเจอเงินเข้าไปเลยทำปฏิกิริยากันก็เลยเกิดเป็นสนิมดำนะฮะให้เข้าใจเพราะตัวเงินแท้ๆจริงๆเนี่ยเขาจะมีออกมีค่าความแวววาวของเขาเนี่ยออกไหมแวววาวของเขานะครับมา พอเข้าใจนะฮะอธิบายพอเข้าใจนะฮะตอนนี้มาเรามาทำความเข้าใจเพิ่มขึ้นมาผมตั้งนี้มาเพื่ออยากเห็นบางคนบอกว่าอยากให้พี่คิมลองหาที่ตั้งโต๊ะซิจะไม่ต้องสั่นมากเนอะมาลองดูนะลองดูว่าได้ผลไหมลองดูนะครับลองดูที่ได้ผลไหมระหว่างอย่างนี้ชอบไหมถ้าไม่ชอบบอกนะเดี๋ยวครั้งหน้าจะใส่มาโครให้เหมือนเดิมนะฮะเดี๋ยวนะเนี่ย ตอนนี้ให้ดูอย่างนี้ไปก่อนเดี๋ยวให้ดูนะฮะเห็นไหมดูความบอบช้ำก็ต้องมีเห็นไหมคราบคาร์บอนยังมีอยู่เห็นไหมครับเห็นไหมเห็นไหมฮะเนี่ยอย่างเงี้ยก็ พระปลอมส่วนมากทำเวลาทำปลอมเนี่ยเดี๋ยวจะอธิบายอีกคลิปแล้วกันคลิปต่อไปเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวจะให้ดูคลิปนั้นแล้วคลิปหน้าแล้วกันคลิปนี้ดูเรื่องความบอบช้ำไปก่อนเนี่ยออกไหมความบอบช้ำไปเดี๋ยวคลิปหน้าจะขยี้ให้เห็นไหมเนี่ยทั้งองค์เลยจะมีความบอบช้ำเห็นไหมเป็นเนื้อเงินแล้วเป็นเงินผสมเห็นไหมยิ่งถ้ามีสนิมเขียวปุ๊บจบเลยแท้แน่นอนสังเกตดูพระเซียนเนี่ยสังเกตดูไม่อยากจะเอ่ยถึงแต่ก็ต้องเอ่ยแล้วเพราะว่าพระเซียนสังเกตดูจะมีวรรณะเดียวนะนึกออกไหมเพราะฉะนั้น วรรณะเดียวคืออะไรเพื่อนๆผมพูดเสมอแล้วหลับตาดีๆหลับตาดีฟังดีนะแสดงว่าเนื้อโลหะเนี่ยมันเป็นโลหะยุคใหม่นึกออกไหมไม่ใช่ยุคโบราณถ้ายุคโบราณเนี่ย100 กว่าปีมันยังสกัดไม่ดีเพราะฉะนั้น โลหะเนี่ยจะผสมไม่ใช่โลหะเพียวๆปัจจุบันเนี่ยเห็นสังเกตดูไหมไอ้ที่ชอบเล่นกันเหลืองอมเขียวอะสังเกตดูไหมจะเหลืองอมเขียวอย่างเดียวเลยวันนะอื่นไม่มีเลยนึกออกไหมของแท้ๆเนี่ยเขาจะมีหลายวันนะนึกออกไหมฮะ นึกออกไหมจะมีหลายวันนะจะมีดี ตะกั่วสังกะสีเงินทองแดงผสมกันหลายวันนะพระจะออกมาหลายวันนะนึกออกไหมไม่ใช่วันนะเดียวไม่ใช่เหลืองอมเขียวเท่านั้นเพราะฉะนั้นเหลืองอมเขียวนั้นมันเป็นการทำด้วยเคมีนึกออกไหมฮะเอาทองเหลืองมาทำไอ้เคมีทำน้ำยาเคมีนึกออกไหมฮะ มันจะง่ายนึกออกไหมครับโอเคเดี๋ยวผมลองใส่มาโครให้ดูนิดนึงนะเผื่อเพื่อนๆจะเพิ่มจะได้ นั่นเพิ่มขึ้นมานึกออกไหมลองดูนะเดี๋ยวนะลองดูซิ อย่างเงี้ยมันถูกใจไหม นึกออกไหมฮะ อย่างนี้โอเคไหมเนี่ย ขออนุญาตนะครับเดี๋ยวลองดูนิดนึง ผมรู้สึกว่าอย่างนี้มันผมชอบอย่างนี้มากกว่ามันใกล้ดีมันดูสะใจกว่านึกออกไหมเนี่ยเพื่อนๆจะได้เห็นความบอบช้ำของโลหะนะฮะเห็นไหม ความบอบช้ำของโลหะมีเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมครับอย่างเงี้ยเปรียบเหมือนต่อให้คุณล้างคุณอะไรมาก็ช่างความบอบช้ำคนแก่อายุ100 กว่าปีอ่ะง่ายๆนะฮะ มันช้ำทั้งภายนอกและภายในเนี่ยออกไหมต่อให้เป็นผ้าล้างล้างภายนอกล้างภายนอกออกแต่ภายในมันก็เหี่ยวอยู่เหี่ยวย่นอยู่ดีอะโลหะมันก็ซับซ้อนอยู่ดีอะนึกออกไหมทับถมกันอยู่ดีอะนึกออกไหม เห็นไหมเนี่ยความเก่าอันนี้ถึงไม่ได้ล้างอันนี้ก็ไม่ได้ล้างนะเงินแท้ๆนะฮะแต่ที่บอกไหมความช้ำความบอบช้ำโลหะผ่านกาลเวลาเป็นตัวฆ่าไงทำลายทุกอย่างเห็นไหมเนี่ยเบ้าแตกเห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ยอย่างเงี้ยแท้ร้อยตานะฮะเห็นไหมเนี่ย หลุมอากาศเกิดจากอะไรที่บอกฮะโลหะตุนไม่เข้าที่กันนึกออกไหมฮะเห็นไหมแล้วนี่คราบคาร์บอนเห็นไหมฮะ ถ้าเป็นคราบไอ้ที่ทำใหม่ๆมันจะแค่โปะแค่เปลือกมันจะไปเข้าเป็นเนื้อเดียวกับโลหะนะเพราะนี่มันแทบจะเป็นตอนที่มันร้อนร้อนอยู่มันแทบจะเป็นเนื้อเดียวกันเพราะมันมาจากความร้อนด้วยกันเนี่ยเห็นไหมเนี่ยอย่างเงี้ย เห็นไหมครับเนี่ย จะดูง่ายอย่างเงี้ยเห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหมความบอบช้ำทั้งองค์คนแก่เนี่ยมันจะแก่ทั้งตัวฮะมันหนังตึงแบบเด็กอายุ18แค่บางส่วนนะฮะคือถ้าคนแก่ก็แก่ทั้งหมดนะทั้งตัวนะฮะเหี่ยวย่นไปหมดทั้งตัวนะฮะนึกออกไหมฮะกระดูกภายใน ก็ยุบไปหมดนะฮะนึกออกไหมเนี่ยลักษณะการดูธรรมชาตินะฮะดูธรรมชาติให้ได้นะฮะ ถ้าเป็นพับปั๊มต้องคมชัดมีเสี้ยนแต่ถ้าเป็นหล่อเนี่ยต้องเป็นอย่างนี้นะฮะเห็นไหมจะคมไม่ใช่จะกลมไม่ใช่คมนะจะกลมเหมือนเลขศูนย์นะกลมและนัวไปหมดเห็นไหม เห็นไหมสนิมเขียวขึ้นด้วยแสดงว่ามีทองแดงผสมไม่งั้นเขาขึ้นรูปไม่ได้นะฮะถ้าเป็นเงินแท้ๆขึ้นรูปไม่ได้เหมือนทองคำอะทองคำ 100% ขึ้นรูปไม่ค่อยได้นึกออกไหมที่มัน 99.9 เนี่ยแสดงว่าเขาหลอมนะฮะเขามีแบบหลอมนะฮะแต่ส่วนมากคนไม่ค่อยอยากทำลักษณะอย่างนั้นเท่าไหร่เพราะว่ามันอ่อนตัวนะฮะส่วนมากเวลาไปทำ เครื่องประดับเนี่ยส่วนมากก็จะผสมนะฮะทองคำผสมเอานึกออกไหมฮะจะไม่ทองคำ 100% ถ้าทองคำ 100% มันอ่อนเป็นโลหะอ่อนเหมือนกันเงินก็อ่อนเหมือนกันเห็นไหม เพื่อนลองดูเห็นไหมความบอบช้ำเห็นไหม อย่างเงี้ยเห็นไหมครับ เนี่ยหา เนื้อเงินให้ได้อย่างนี้นะฮะนะครับเนี่ยที่ถามผมมาลักษณะยังไงการดูเนี่ยก็ดูอย่างเงี้ย ความบอบช้ำต้องมีเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย แท้ร้อยตาเห็นไหมครับ สมเด็จเดี๋ยวให้ดูหลังจากนี้นะฮะ เดี๋ยวเคลียร์เรื่องมีคลิปแล้วไงให้ดูคลิปไปก่อนนะฮะทำความเข้าใจทีอย่างเดี๋ยวจะสมเด็จเดี๋ยวจะตามมานะ แล้วก็ฝากมานิดนึงฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆที่เขา สนใจเรื่องพระเหมือนกับเป็นการเขาเรียก ขัดเกลากิเลสตัวเองด้วยนะฮะให้เพื่อนๆได้รู้ไปด้วยนะฮะขัดเกลากิเลสตัวเองไปด้วยนะฮะผมขออนุญาตนะขออนุญาตถอดนิดนึงนะครับถอดมาโคนิดนึง เดี๋ยวต้องพูดเป็นเรื่องเป็นราวไว้หน่อยนะฮะ คือต้องบอกนิดนึงกว่าผมจะมีความรู้ได้อย่างวันนี้อย่างจะได้น้องๆที่มาช่วยกัลยาณมิตรเนี่ยเขาเห็นอุดมการณ์เดียวกับผมไงเขาถึงมาช่วยผมทำเนี่ยเพื่อนๆก็ได้ความรู้แล้วอ่ะจากที่ทำมาเนื้อทองคำดูลักษณะการดูทองคำลักษณะที่แก่ทองคำมีลักษณะการแยกลักษณะที่เนื้อที่แก่ทองคำเก๊แท้อย่างไรนึกออกไหมแล้วก็ขันลงหินแยกเก๊แท้อย่างไรเนี่ยเพื่อนๆได้ความรู้แล้วอันนี้ก็เป็นเงินเพื่อนๆก็ได้รู้แล้วการแยกเก๊แท้อย่างไรคือสมัยก่อนเนี่ยก่อนผมจะเข้าวงการพระเครื่องเนี่ย ผมเนี่ย ก็ลำบากเหมือนกันคือเขาจะบอกว่าหลวงพ่อเงินเนี่ยกับสมเด็จวัดระฆังเนี่ยเป็นพระในฝัน ต่อให้คุณมีเงินคุณก็ซื้อไม่ได้ส่วนมากเป็นครอบครองกับเศรษฐีอยู่หมดเรียบร้อยแล้วเขาจะพูดอย่างนี้เลยพวกเซียนเก่าๆจะปลูกฝังในหัวผมเลยนึกออกไหมบอกว่าหายากของแท้หายากนึกออกไหมเขาครอบครัวแต่ละครอบครัวเนี่ยเขาคือถ้าออกจากรังนี้ปุ๊บอีกรังก็จะมาซ้อนไปเลยเขาพูดอย่างนั้นเลยนะคือคุณไม่ต้องฝันเลยไม่ต้องคิดเลยว่าจะมีได้นะฮะเพราะฉะนั้นผมก็พูดง่ายๆคือตอนนั้นก็จริงไม่จริงว่าเราก็ ก็คิดหนักนะแต่ว่าด้วยความที่ใจมันอยากรู้ไงแล้วก็เป็นคนที่ไม่ยอมแพ้เป็นคนที่ไม่คือต้องให้สุดอะผมไม่ทนทำอะไรแล้วเอาชีวิตเดิมพันไงเพราะฉะนั้นต้องไปให้สุดเหมือนกับผมทำหลวงพ่อเงินเนี่ยก็ต้องให้สุดเหมือนกันเพราะฉะนั้นผมก็เลยโชคดีอย่างคือมีน้องนอกจากเราโอเคแล้วมีน้องอีกที่ว่าผมเชื่อว่าน้องเองก็เรื่องหลวงพ่อเงินเนี่ยก็ไม่เป็นสองรองใครเหมือนกันนะไม่เป็นสองรองใครแน่นอนในการดูหลวงพ่อเงินเนี่ยผมเชื่อว่า เซียนเนี่ยถ้าเจอน้องผมก็น็อกเหมือนกันนึกออกไหมไม่ต้องถึงผมถึงผมจะเจอผมหรือเจอน้องก็น็อกเหมือนกันผมเชื่อว่านะถ้ามาคุยด้วยเหตุและผลนะผมว่าน็อกทั้งคู่แหละผมก็ไม่ได้ว่าอวดว่าตัวเองเก่งนะแต่ผมเชื่อว่าผมดูแล้วเนี่ย เขาเรียกเสือกับเสือมักไม่กินเนื้อกันผมก็มองว่าน้องผมที่เป็นการไม่ที่ทำของทำพระเก๊ที่เซียนเล่นๆกันอยู่เนี่ยเขาสามารถทำได้เนี่ยทำเป็นวิทยาทานให้ FC ได้ดูได้เนี่ยผมเชื่อว่าเขาดูจากที่ คุยกับผมมาหรือว่าดูพระผมมานะความรู้เขาไม่ธรรมดาเรียกว่าจอมยุทธคนหนึ่งเลยล่ะแต่ เขาเป็นคนที่สมถะแล้วก็ไม่ หิวแสงง่ายๆไม่หิวแสงสับง่ายๆนะฮะแต่สิ่งที่ผมอยากจะขอ FC นิดนึงก็คือนอกจากเพื่อนๆน่ะต้องรู้ปฏิทานผมด้วยผมต้องการทำหลวงพ่อเงินหรือว่าพระต่างๆเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเนื้อ สมเด็จวัดระฆังหรือว่าหลวงพ่อเงินที่ผมเริ่มต้นก่อนเนี่ยผมอยากให้ ให้พระเนี่ยอยู่ไปถึงรุ่นลูกรุ่นหลานได้สืบสานข้อมูลจริงๆข้อมูลที่ถูกต้องนะฮะผมอยากเก็บข้อมูลที่ถูกต้องเอาไว้ไม่ใช่ว่ามีแค่นี้แค่นี้พิมพ์แค่นี้แค่นี้ว่าหรือว่ามีเนื้อแค่เหลืองอมเขียวเท่านั้นหรือมีแค่น้ำหนักเท่านี้หรือว่ามีแค่กว้างคูณยาวเท่านั้นนึกออกไหมหรือว่าเนื้อทองคำไม่มีอย่างเงี้ยอย่างที่ได้ข้อมูลเก่าๆมาเนี่ยผมไม่ต้องการผมต้องการให้ รุ่นลูกรุ่นหลานหรือผมตายไปแล้วเนี่ยข้อมูลยังอยู่ข้อมูลความถูกต้องยังอยู่แล้วสามารถศึกษา อนุรักษ์สืบสานหลวงพ่อเงินได้ต่อไปนึกออกไหม ทำไมหลวงพ่อเงินถึงเป็นตำนานสมเด็จจารย์โตเป็นตำนานเพราะอะไรเพราะความดีของท่านที่ท่านสร้างนึกออกไหมหลวงพ่อเงินเป็นตำนานเพราะว่าท่าน เป็นที่พึ่งของคนทั้งประเทศนึกออกไหมนอกจากเป็นอาจารย์ของกรมหลวงชุมพรแล้วเป็นที่พึ่งของทั้งประเทศใครเจ็บใครป่วยท่านก็บางครั้งก็ต้องนั่งขี่ช้างไปรักษาหรือนั่งช้างไปรักษาสมัยก่อนเดินทางลำบากขนาดไหนท่านก็มีเมตตาไปรักษานะฮะเพราะฉะนั้นคุณต้องศึกษาความดีด้วยนะฮะว่าทำไมหลวงพ่อเงินเป็นตำนานพระเจ้าจันโตเป็นตำนานเพราะอะไรนึกออกไหมผ่านไปกี่ร้อยปีแล้วเนี่ยเป็น100หรือ200ปีพระอาจารย์โตเงี้ยคนก็ยังคิดถึงอยู่หลวงพ่อเงินเนี่ย100 กว่าปีเงี้ยคนก็ยังคิดถึงอยู่เพราะอะไรนะฮะนอกจากศึกษา เรื่องเนื้อพระของท่านแล้วศึกษาพุทธเขาเรียก วัตถุมงคลของท่านแล้วเนี่ยศึกษาความดีของท่านด้วยนึกออกไหมแล้วสิ่งที่ผมขออันดับแรกคือผมทำให้คุณแล้วเนี่ยให้คุณได้มีความรู้เนี่ยคุณต่อยอดด้วยนึกออกไหมแชร์เพื่อนๆที่เขาได้มีความรู้ด้วยนึกออกไหม เขาเรียกสละกิเลสตัวเองซะอย่าแค่ตัวเองเป็นคนเดียวนึกออกไหมคิดว่าหวงความรู้กูเป็นคนเดียวพอละกูจะได้เก็บพระง่ายอย่าทำอย่างนั้นนึกออกไหมอย่าทำละกิเลสตัวเองซะเพราะในที่สุดแล้วเนี่ย สิ่งที่คุณมีไม่ความรู้ทั้งหมดไม่ว่าอะไรก็ช่าง ไม่ว่าความรู้หรือว่าเงินทองก็ช่างหรือว่าเนื้อหนังมังสาของคุณก็ช่างหรือว่าขันธ์ห้าที่คุณถืออยู่เนี่ยครอบครองอยู่เนี่ยรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยนึกออกไหม มันก็เท่านั้นแหละพอขึ้นกองเมรุมันไม่เหลือสิ่งที่ติดตัวไปคือกรรมดำกรรมขาวคือความดีความชั่วเท่านั้นนึกออกไหมผมอยากให้ FC ที่ เป็น FC ผมเนี่ย ได้มีจิตใจเป็นคนมีเมตตานึกออกไหมมีความกตัญญูนะทำเหมือนที่ผมทำไว้นะให้คนอื่นเขาได้รู้ด้วยอย่ารู้แค่คนเดียวนะฮะช่วยๆกันแชร์ช่วยๆกัน ให้ความรู้เพื่อนคนอื่นเขาด้วยเขาจะไม่โดนหลอกเหมือนเรานึกออกไหมกว่าเราจะมีวันนี้เราหมดไปเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเราต้องคิดถึงตรงนั้นด้วยแต่ใครที่ทำกับเราอย่าไปจองเวรเขากรรมใครกรรมมันกรรมุนาวติโตโกสัตว์โลกล้วนเป็นไปตามกรรมนึกออกไหม พุทธเจ้าใช้คำว่า เขาเรียกอะไรอ่ะ กรรมเนี่ยใครทำไงก็ได้อย่างนั้นแหละ เขาเรียกใช้คำว่า ยุคแห่งสมัยใดก็ช่างเวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวรนึกออกไหม จะผ่านไปไงก็ช่างอย่าไปจองเวรซึ่งกันและกันนึกออกไหมใครทำกรรมกับเรา ก็ปล่อยเขาไปนึกออกไหมนะแต่เราอย่าไปทำกับเขานะฮะไม่งั้นก็เวียนว่ายเวียนเกิดอย่างเงี้ยนะฮะนะครับก็ฝากไว้ถ้าเป็นประโยชน์ตรงนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะฮะแล้วขออีกนิดนึงผมเพิ่งนึกได้ มีผมไม่แน่ใจว่าคนที่เข้ามา ต่อว่า FC หรือว่าแฟนคลับในเพจผมเนี่ยที่มาบอกว่าตัวหนังสือภาษาไทยคำแค่คำเดียวที่คำว่าอะไรแตกสักอย่างผมไม่แน่ใจนะ ให้พูดให้ใจที่บอกว่าคุณควรพูดจาถูกต้องหน่อยคุณเป็นอนุรักษ์อะไรคุณเป็นคนไทยเนี่ยเขียนคำไทยถูกต้องหน่อยผมขอนะถ้าเกิดอย่างนั้นยังไม่ต้องว่ากันนะ FC ผมทุกคนต้องมีความเมตตานะฮะอย่าว่ากันนะฮะอย่าว่ากันอย่ามาตีกันเองแล้วถ้าคุณมาจากที่อื่นมาป่วนเนี่ยคุณว่าผมคนเดียวได้เลยคุณไม่ต้องว่า FC ผมนะฮะคุณไม่ต้องว่าเลยผมขอเพราะว่าผมเขามา FC ผมเนี่ย ที่คุณว่าเนี่ยคุณสมบูรณ์เนี่ยเขาก็สนิทกับผมเขาส่งพระผมดูอยู่เรื่อยเนาะเขาอยู่สวิตเซอร์แลนด์นู่นนึกออกไหมเพราะฉะนั้น ถ้าคุณมาว่าเขาเนี่ย ผมไม่ happy หรอกนะผมไม่ happy แต่ถ้าคุณเป็นลูกเพจผมจริงๆเนี่ยคุณต้องรู้ว่าผมเดินทิศทางแบบไหนนะคุณอย่าว่ากันอย่าตีกันเองนะฮะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะขอบคุณมากครับสวัสดีครับ